มแตกตามขามัน
อืม อืม พุงโชว์พุง
เขากดออกกันไหนแล้วโทร
ก็อันนี้
อ่า
อันกดหลับนี่กดอันนี้ ตัวเขียวนี่น่ะ
อืมอันโทรออกนะ
โทรออกก็กดตัวนี้นี่
อืม
กดกดอันนี้ อันนี้ไม่ต้องกดเนี่ยก็กดเบอร์เฉยๆ
อืม
มันก็นั่นเองมัน แล้วก็กดตัวนี้หลับ
อันนั้น
แม่กดไม่เป็นนี่
อันนั้นรับ
อืม
อืมอืม
อันนี้โทรพอกดเบอร์แล้วก็กดเบอร์นี่โทรออก กดอันเขียวนี่นะ
อืม
อืมก็ไม่เห็นเนอะกดตัวไหนนะก็กดแต่เบอร์อันนี้กดแล้วแล้วก็กดตัวนี้หลับโทรทันเอง
อืม
อืม
แม่เองกดไม่เป็นนะ
อืม
ยังโทรไม่เป็นนี่
พ่อมันเป็น
<laughs>
อันโทรไม่เป็น
กดกดเบอร์แล้วจะมากดอันนี้นี่
อืมใครซื้อโทรศัพท์ให้กดไม่เป็น
เออ
อีไหมมันบอกกดในกลางนี่
เฮ้ย
โทรออกก็ไม่ได้
หาว่าไป
เอออีเม
ที่ไปกดไอ้ในกลางเราก็กดตัวเขียวน่ะ